อ๋อ สวัสดีท่านผู้ชมครับ รับชมกันอีกคลิปนะครับ ช่องดั้มซิ่งซุปเปอร์ยาว คลิปนี้มาพี่น้อง มาดูภาพ มาดูชาวไร่ครับ รถติดครับ นี่ โอ้โห เรามาไม่ทันตอนที่เอาแม่ดึงไม่ไปครับ ดึงลูกไม่ไปครับ ติดครับ นี่พี่น้อง ติดทรายครับ ก็เลยเรียกใช้บริการทีมรถยกหนองบัวลำภูครับ ทีมช่างเขียวครับ ให้ช่างเขียวมาจัดการให้นะครับ ดูว่าจะได้ไหม ฮะ ผู้เดียวเตะครับมื้อนี้
ผู้เดียวครับ ยกเกียร์หกล้ออยู่
โอ้ เฮ็ดผู้เดียวเมื่อยออกไว้เลยบ่เสี่ย ติดเคียงให้มันล่า ให้มันหมุนออกไว้เห็นปะ ก็มาดึง มันคือบ่ตรงครับ ดึงยังไงนี่
ดึงไว้ขึ้นมาออกนี่เลยครับ
โอ้
เดี๋ยวมันจะเอาแม่มันลากเอา
เดี๋ยว มันติดตินี่ เอาแม่นมาดึง มันมาไปเห็นปะ
มาเบิดแล้ว ทั้งรถไถทั้ง
ไม่ไปวะที โอ้ ดูร่องรอยครับ ร่องรอยของการขุดครับ นี่ <laughs> ซอยยังปะเนี่ย มีอะไรให้ช่วยไหม
บ่ครับ บ่ บ่ บ่
ฮะ ลุยเดียวเลยครับมื้อนี้ ช่างเขียวเฮา
ยกเกียร์หกล้ออยู่ เขาเจ้านั่งขาอยู่ว่า
อ๋อ ยกเกียร์หกล้อวะติ
เกียร์กดบ่ได้ ค่าเกียร์หนึ่งมา
เออ เฮ็ดทุกอย่างครับ ช่างเขียวนี่ อู่ซ่อมรถด้วยครับ มีรถแมคโครเล็กประมาณหลายตัวครับ ช่างเขียวนี่ ป๊าด ดูจานวงเดือนนี่มันเดี๋ยวพับหมดเลยครับ พับจนหมดเลย สงสัยจะสุดแล้วเนี่ย ถึงปะ ป๊าดโถ แต่ตะขอมันก็หนักเป็น 10 โลแล้วตัวนี้ <laughs> แต่ตะขอมันก็หนักเป็น 10 โลแล้วตัวนี้ ถึงไหม เอาเบิ่งพี่น้องมันสิลากไปบ่ครับ แม่มันลากไม่ไหวครับ น่าจะเป็นรถของโรงงานนะครับ ตัดของโรงงานนะครับ นี่ ถ้ามันมีการคว่ำมีการไปไม่ได้ไปไม่ไหวนะครับ ก็จะมีการได้ลากจูงนะครับ แบบนี้ก็ช่างเขียวครับ ก็จะได้มารับหน้าที่นะครับ ถึงมาแล้วครับเสี่ย โอ้ ถึงพอดี แม่มันลากไม่ไหวครับ ดูว่าพี่หลงจะไหวไหมครับ เอานี่เสียบลงที่ประจำขี้ดินมับติพี่น้อง เบิ่ง มาดูครับ ลุ้นด้วยกันครับ ไปไหวไหม งานนี้มีจำดินมับเลยแหละ ผมว่า ดูครับ
พระเอกเอาอยู่
โอ้ อุ้ย ผมนึกว่ามันจะยืนอยู่เฉยๆ ไม่ใช่นะครับผมนี่ นี่ ไปต่อครับต้นไม้ครับ โอ้ย ไม่อยู่มันสิไปได้บ่ บ่อยู่มันสิเหลือบ่ เอาลุ้นกัน ไปได้ไหม ไม่เหลือครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับ ไปแล้วครับ โอ้ ไปแล้วครับ ช่างเขียวต้องได้ตั้งท่ารถใหม่นะนี่ผมว่า ดูครับ มี FC หลายท่านนะครับ บอก เป็นห่วงนะครับ บอกว่าเวลาดึงนี่อย่ามาอยู่ ใกล้รัศมีของสลิงนะครับ อาจจะขาดนะครับ ก็ขอบคุณด้วยครับที่เป็นห่วงนะครับ แต่ว่า ผมดูอยู่ครับ มัน ดูอยู่ครับ ก็คือ มันไม่ขาดกันได้ง่าย ๆ นะครับ ก็คือ เราก็ดูอยู่ครับ safety ตัวเองอยู่นะครับ ทุกคนเลยครับ แม้แต่ทีมงาน ทุกท่านนะครับ ทุกคนที่เขาทำงานแบบนี้เขาก็ดูอยู่ครับ ไม่ยังมาครับ ตกลอกปะ โอ้ ตกล่อง โอ้โหโหโห วันนี้ลุยเดี่ยวเลยครับช่างครับ งานแค่นี้สบายมากครับ ช่างเขียวบอกครับ สลิงเนี่ยครับ ถ้ามันขาดเนี่ย มันก็จะไม่เด้งไกลครับ เนี่ย โอ้เป๋เราสร้าง <laughs> มันต้องตั้งลำใหม่เหรอผมมานี่ ไม่ตรงครับ โอ้หรือว่าเอาขาตั้งช่วย ฮะ ยังก่อน <laughs> เอาต่อเลยบ่ โอ้ ไม่ไหวแล้วครับสร้าง ไม่ตรง ดีแล้ววะเนี่ย ดีแล้ว ล้อลอยครับ ฝั่งโน้น ละออกก่อนครับ ปลดสลิงบ่
เปลี่ยนมุมครับ
เปลี่ยนมุม ปาดขึ้นแน่นแท้ เปลี่ยนท่าใหม่ครับ ถอยก่อนครับ ล้อขวางครับ ล้อขวาง โอ้ <laughs> ลากเลย ว่าแต่สิลากไปเลยไหม
โอ้ย
เอา บัดนี้สลิงคือยาวแท้บัดนี้
เดี๋ยวถอยไปครับ
โอ้ นี่องศาได้แล้วบัด
จะรถมาเอาก็สิลากออกได้บ่นี่
ฮะ
จะรถเปล่าเอง
โคตรดินทรายเนาะ เล่นกับดินทรายเนาะ เอารีสลิงเลยบ่เนี่ย โอ้โห ต้นไม้ครับ ไม่เหลือครับ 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 มาครับ แต่ว่าเมื่อมาแล้วนี่ จะเอาคันนี้ลากออกไปนะครับ มันจะไหวไหม อันนี้ต้องลุ้นกันครับ บ่ได้หรอกครับ ต้องดึงมามันจำๆ ก่อนบ่ครับ
ทกสลิงบ่เขียว
ฮะ
ฮะ ทกสลิงบ่ ลากเลย
โห ลากเลยเนี่ย กอสลิงลากจังซี่เลยบ่ โอ้ มันบ่มาวะ ต้องลากมามันจำๆ ก่อนนี่ครับ มันห้อยจำๆ ก่อน แบบว่าให้มันน้ำหนักมันมากด ฮะ <laughs> เอา เดี๋ยวเสี่ยเขียวจะโชว์ให้ดูครับ <laughs> โอ้ โหดโพดลูกพี่ โอ้ย แต่ตัวมันกะฟรีหรอแม่ โอ้ย บ่ไหวดอกลูกพี่ จนสลิงเข้าไปมันห้อยก่อน